มาให้หมด เอาเล็กกว่านี้มาก็ได้ถ้ามีแรงยกใบพายนะครับ เนื่องจากว่า สิงห์อุบลไม่มานะครับธิดาหอมไกลก็เลย
ก็เล่มเดียวอีก
ไหลไปคนเดียวแบบไม่มีคู่แข่ง
โอ้ย
นะครับ นี่
หอมไก่เลย
นายสายทำท่าซิด
อืม
ซิดน้ำคูนะครับ
มันเด็กน้อยมันเด็กไม่ไปอยู่บนหวยกันเลยที่หนึ่ง
อ่าเอาไปเลยนะให้ถึงเส้นชัยนะ
จะไปหุ่นเขาหรอวะ
ให้ถึงเส้นชัยอย่าทำเล่น
ไป สิบกว่าคือยี่สิบผมก็ไปหมดกันสิบกว่า
จับเวลาอยู่นะถ้าเกินสิบห้านาทีจับปรับเป็นแพ้เลยนะครับ อ้าว ผ่านไปแล้วห้านาที
ที่ไกลหรือแข่งเดี๋ยวก็ไทยบ้าน
ยองให้เพื่อนไพ่ละขักนะ
บ้านหอมไก่เหรอบ้านนี่ยังไง บ้านนี่ยังก่อนที่
เอาละครับ
เออ บ้านเออน่ายาก
คู่ที่แปดผ่านไป
บัดนี้
ไหลเข้าเส้นชัยไปแบบสบายอกสบายใจนะครับ
เขาทิ้งกัน รอบแรก น้ำปรารถนะ
ธิดาหอมไกล
บัดเขาเต่าแล้วแล้วไปนั่ง
สิงห์อุบลไม่มา
จ้างว่าหาสิบคนดู ขอ เด็กน้อยแล้วต้องบอกจะไปเรียนเด้อว่าดิเขาให้กันเด้อว่า เขาเลยให้เจ้าเจ้าบ้านแล้วแล้วว่าโอ้จ้างว่าหาสิบคนเดียว เราก็ไปทางคุยต้องกันเบื้องแต่เราไปไพ่ใส่เรากันบ้านดิ่งน้อยเด็กน้อยบัดแดงไปซอยไปซอย ก็เลยปล่อยเล่าเจ้าบ้านนะหลาย รอบสองรอบสามให้เล่าชนะรอบแรกเล่าชนะ แล้วเราขอแล้วว่าเราจ้างมาหาทุกคนก็ ขายนะ บ้านเขา ของไข่สอง โอ้ย
ครับลำดับต่อไปจากคู่ที่เก้าถึงคู่
ลำใด
ที่สิบแปดนะครับจะเป็นเรือหาปลานะครับ
ลำนี้บ่มีเลขสองลำ
ท่านพ่อประเสริฐเรือหาปลาเราเอาตามโปรแกรมเลยใช่ไหม
เอาเล็กน้อย
อ๋อเอา มีใครไม่มามีไหม มีหรอมีก็แข่งลำเดียวเหมือนกันเนาะ เอาแล้วครับ เรือหาปลา ไม่ใช่ธรรมดาอย่าทำเล่นถ้าท่านอยากจะได้รับรางวัล